ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก้องซดพชร์มูวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
พาคุณผู้ชมมาซดแถวย่านอารีค่ะ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยนะคะเซเลบคนดังเซเลบริตี้เนี่ยต้องมาเหยียบหนึ่งครั้งแน่นอนในชีวิต
คุณเคยมายัง
มาแล้ว
คุณก็คือดารา
อ้าวแต่ต้องบอกเลยที่ดังกว่าดิฉันนะคะ ดังระดับโลกเลยน้องลิซ่าแบล็คพิงค์
ใช่ ครับผมเนี่ยฮะ
เพิ่งมาเมื่อ2 เดือนที่แล้วปังจริงๆค่ะร้านนี้
ครับผมกับร้านนี้เลยครับกับร้านเหลาเหลาฮะเป็นร้านเก่าแก่ตำนานกว่า
ค่ะ
40 ปีเลยครับ
โอ้โหร้านนี้นะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากรุ่นอากงนะคะ เป็นกุ๊กที่เมืองจีนค่ะ แล้วนะคะนั่งเรือสำเภาค่ะทำงานนะคะรับจ้างหลากหลายอาชีพมากเลยนะคะ แล้วก็มาอยู่ในเมืองไทยจนเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วมาเปิดร้านเหลาๆนี่เองค่ะ
ครับบอกเลยครับการันตีในเรื่องของรสชาติหิวไหม
หิวมาก
หิวมากงั้นเราไปกินเลยดีกว่าฮะ
เข้าไปเลยดีกว่าค่ะ อยากกินอ่ะ
แต่อย่าเพิ่งกิน
<laughs>
ต้องคุยก่อนต้องคุยก่อนนะ
นี่ มันอยากกินเมนูน้องลิซ่าด้วยมีหรือเปล่าอ่ะ
มีฮะมีแน่นอนนะ
อ๋อมีขึ้นไปด้วยใช่ไหม
มีแต่ว่าต้องคุยกับเจ้าของร้านก่อน
อ้าวเหรออ้าวอยากกินเลยอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดี
พี่เปิ้
ครับ
ครับ
ลกับ
สวัสดี
พี่เจี๊ยบนะ
พี่
ครับสวัสดี
คะ
เจิ้นเจี๊ยบ
ครับ
เป็นเจนที่เท่าไหร่ของร้านนี้แล้วคะเหลา
ครับ
ถ้าร้านเนี่ยเป็นเจนที่2แต่ถ้าเกิดเรื่องอาหารจริงๆเนี่ยเป็นเจนที่3
อ๋อ
จุดเริ่มต้นนะเนาะพี่เจิ้นที่เราคุยกันค่ะ
ใช่ฮะ
เริ่มต้นเกิดร้านเหลาๆนี้ได้ยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะสายอาหารนี่มาจากคุณตา
ครับ
คุณตาเขาเป็นราชาข้าวต้มอยู่ที่วงเวียน22
โอ้โห
อ๋อ
ครับทีนี้แต่รุ่นของแกเนี่ยก็น็อกไปนิดนึงครับแล้วก็เสร็จแล้วมาต่อรุ่นคุณแม่พี่กับพ่อพี่แล้วพี่ก็เป็นเจนที่3เนี่ย
ครับ ผมถามนิดนึงครับหัวใจหลักของเหลาเหลานี่คืออะไรครับ
ทำให้ ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่ามาทานกับครอบครัว
อืม
เวลาเราอยู่บ้านเนี่ยทำอาหารยังไงเนี่ยพ่อแม่ทำอาหารให้เรายังไงคนที่รักเราอะทำอาหารให้เรายังไงเราทำแบบนั้นให้ลูกค้าเลย
เมนูเด็ดนะคะ ที่แบบรู้สึกว่าพิเศษมัดใจคนที่แบบพูดกันปากต่อปากของร้านเหลาๆนี่คืออะไรคะ
ยำบะเซ็งไข่แดงเลยค่ะ
อ๋อนอกจากเมนูนี้นะครับมีเมนูไหนที่แนะนำอีกครับถ้ามาแล้วต้องสั่งเลยฮะ
บะ ก็เป็นปูไข่ดองยำค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือโห spicy แล้วก็รสชาติรสจัด ถ้าคนชอบรสจัดเนี่ย ได้ใจแน่นอน
แล้วนี้นะครับ
อันนี้กุ้งแม่น้ำนะคะตัวหนึ่งประมาณ6 ขีดค่ะ ใหญ่กว่ามืออีกนะคะ มาทานที่นี่เลยค่ะ
ครับ
มีมันเยิ้ม
สิ่งที่ต้องกินเลยคือนี่เลยครับ
ๆน้ำเลี้ยงหมูสับ
น่ะ
น้ำเลี้ยงหมูสับเพราะร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่น
อ๋อ
มันจะแห้งๆอะค่ะ ร้านอื่นแต่อาจจะไม่แห้งขนาดนี้
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รสชาตินี่
อ๋อ
outstanding มากลองมาทานดู
อ่า
แล้วส่วนอันนี้ค่ะ ตรงหน้าพี่ก๊อฟแก๊ปนะคะ แล้วก็น้องเจิ้นก็คือน้ำลำไยค่ะสีทองด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้นะคะต้องบอกเลยว่าช่วงนี้กำลังฮิตไงมาได้กินแน่นอนเพราะเป็นฤดู
ใช่ค่ะ
ใช่ช่วงนี้กำลังอินเทรนด์
มี ใช่ไหมมีเป็นฤดูใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ใช่ใช่
ต่อด้วยอีกหนึ่งเมนูฝั่งโน้นนะ
เมนูสุดท้ายเลยค่ะ
เนาะ
มะม่วงเบาค่ะ
มะม่วงเบาแช่อิ่มเนี่ยนอกจากอาหารเราอร่อยนะครับตัวนี้ต้องไม่พลาดเหมือนกัน
ครับผม
มะม่วงเบาแช่อิ่มก็เหมือนกับตัดคาว
ครับผมพี่ก้องพี่พลาดแล้วไม่ได้มาแกบอกว่ามีของฝากแกไหม
เพราะตรงนี้ไม่พอหรอกจะไปส่งได้ยังไงเราก็ต้องเอาของฝากจากร้านเหลาๆไปให้สิ
ใช่ ใช่
จัดเลยต้อง
มีหรือเปล่า
แต่
จัดเลยต้องจัด
อ่ะพี่เจี๊ยบพี่เปิ้ล
มีค่ะ มีค่ะ
มีฝากไปเลยครับ
โอ้ อ๋ออันนี้ก็คือ
อุ้ยนี่เลย
อันนี้ใช่มะม่วงเบา
มะม่วงเบา
อันนี้มีขายที่ร้านนะคะ มาซื้อได้เลย
อันนี้น้ำลำไย
คือมีมะม่วงเบามีน้ำ
ใช่
ครับ
ลำไย
น้ำลำไยแล้วก็มีหมูหยองไร้มันค่ะทำเองสะอาด
น้ำลำไยครับ
โอ้
ไม่หวานมากเกินไป
โหแล้วก็มีน้ำใบเตย
น้ำใบเตย
ใช่น้ำวุ้นใบ
วุ้น
วุ้น
เตย
ด้วย
ค่ะ
วุ้นใบเตยด้วย
พี่ก้องพี่พศค่ะเรามีของฝากให้พี่ๆแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็เป็นตัวแทนพี่ก้องพี่พศชิมอาหารละกันไม่ค่อยถนัดเลย
เอ อ ยังไงขอบคุณนะคะสำหรับข้อมูลดีๆจากร้านเหลาจากพี่เปิ้ล
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่เจี๊ยบ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
ครับเรียนเชิญนะครับ
ครับครับ
ขอลุยเลยค่ะปูไข่ดองค่ะ
ครับ ได้เลย
โอ้โหต้องไข่นี่มันเยอะมากเลยนะคะที่ร้านเหลานะคะขอชิมก่อนเลยค่ะ
ครับ
พริกนี่ไม่หวงเลยนะคะไข่เน้นๆค่ะแน่นๆนะคะเต็มกระดองค่ะจะอยู่ในปากดิฉันแล้วค่ะ
ไปฮะ เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยไหม
ตาคุณเลย
อ่ะของผมจะเป็นเมนูข้าวต้มนะฮะแน่นอนครับมาร้านนี้ครับจะต้องกินนะฮะนี่นะหมูมะเต็งไข่แดงนะฮะนี่
ได้ไหม มันเลิศใช่ไหม
ตัวหมูเนี่ยคือกรอบมากแล้วพอไปโดนไข่แดงนะคนโดนน้ำยำหน่อยหนึ่งนะกับข้าวต้ม
ว้า
จบ
ว
ที่สุดของที่สุด
มาต่อเลยดีกว่าค่ะกับกุ้งนะคะแม่น้ำไซส์ใหญ่มากนะคะ6
ครับอ่ะ
ขีดค่ะ
นี่ฮะ
900 กว่าบาทเองดิฉันขอนี้ก่อนเลยค่ะมันค่ะมันกุ้งนะคะเยิ้มๆเลยค่ะนี่
นี่
จะมาคลุกกับข้าวค่ะแล้วก็ใส่ซอสใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับผม
สูตรเด็ดของร้านเหลานะคะเพราะร้านนี้เนี่ยเป็นร้านโปรดของลิซ่าแบล็คพิงด้วย
นี่ เป็นไงฮะ
อร่อยจนต้องกราบ number one อันดับหนึ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็มียอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรมาก
ครับ ครับผม
อร่อยเลิศค่ะ
ครับมาต่ออีกหนึ่งเมนูนู่นเลยผมเล็งไว้แล้ว
อะไรคะ
น้ำเลียบ
อ๋อที่คุณอยากกิน
ฮะ อยากกินมากอยากทานมาก
ร้านนี้แตกต่างมากนะคะ
อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมฮะใครที่เป็นสายข้าวสวยนี่คือซัดได้เลยเหมือนพี่ก๊อฟแก๊ปแต่ว่าใครที่เป็นข้าวต้มมาห้ามพลาดนะฮะนี่ครับควันออกเลยฮะ
ควันนี้ออกเลย อร่อยไหม
อร่อยมากทุกครับคุณผู้ชม อันนี้นะ หอมมากแล้วก็พอคั่วแบบแห้งเนี่ยจะมี texture ที่มันแบบแตกต่างจากร้านอื่น แล้วพอโดนข้าวต้มเข้าไปอ่ะ
เด็ดเลย
ที่สุดของที่สุดแล้ว
โอ้โหเติ้ลขาต้องบอกเลยว่าอิ่มมากร้านเมนูจากเหลานะคะเมนูจากร้านเหลานะคะอร่อยจนต้องกราบเลยค่ะ
ครับ กราบเลยฮะ
แล้วตอนนี้นะคะพี่เปิ้ลกับพี่เจี๊ยบมายืนอยู่แล้วนะคะขอเป็นตัวแทนพี่ก้องปิยะและพี่พจน์อานนท์มอบป้ายมงคลให้กับทั้งคู่เลยค่ะ
นี
ขอบคุณครับ
โอ้โหพี่เติ้ล
ขอ่บคุณนะครับ
อร่อยจริงๆ
ครับผมนะครับถามนิดนึงครับร้านเปิดปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ 15 นาฬิกาหรือบ่าย 3นะครับแล้วก็ปิดเวลาตี 3ครับ
ครับทุกวันเลยไหมครับ
3.00 น.ทุกวัน
แล้วก็ร้านนี้เดินทางสะดวกสบายมากตั้งอยู่ตรงไหนครับบริเวณตรงไหนครับ
อยู่ตรงข้ามแบงก์กสิกรไทยค่ะสำนักพหลโยธิน แล้วก็อาจจะมาได้ทาง BTS นะคะ ทางออก 3 ค่ะ เดินมาได้เลยค่ะ ไม่ถึง 5 นาที
ครับผม
BTS อารีนะคะ BTS อารี
ครับผม
แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมครับพี่
มีค่ะ
02-271-4260 ครับ แล้วก็ 02-271-2256
หรือตามที่เราขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณนะคะพี่เปิ้ลพี่เจี๊ยบค่ะ
ได้ครับได้ครับสวัสดี
พักโฆษณาสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเข้าไปในสตูค่ะ